สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อวันอาทิตย์เฮ็ดอิหยังกิน มื้อนี้ก็ไปได้ผักตำลึงข้างรั้วมา ว่าสิแกงจืดตำลึง เฮ็ดกล้วยบวชชีกิน อันนี้สิผัดต้นหอมพริกแกง อันสิตำกระเทียมพริกไทยใส่อันแกงจืดเนาะ แล้วก็สิทอดหมูจักหน่อย พี่น้องได้อะไรกินคะ วันอาทิตย์ที่ร้านไหนเขาก็หยุดกัน ทำกินเองสิคะ อุปกรณ์ก็มีรออะไรอยู่ ใส่พริกไทยกระเทียมในแกงจืดตำลึงสักหน่อย ก็ให้ได้กลิ่นฉุนซู่ซ่า ไม่เหม็นคาวหมูเนาะ นี่หมูสามชั้นซื้อมาเตรียมหั่นไว้ ก็จะผัดพริกแกงต้นหอมที่ปลูกเอาไว้ เดี๋ยวไปเก็บมา อันนี้ก็กล้วยในสวนนี่แหละค่ะ จะใส่กะทิและใส่น้ำตาลสักหน่อยนึง อันนี้ตำลึงเนาะ เฮ็ดกิน ฝีมือก็พอมี แค่นี้นะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ